Enlightenment comes from within.
สวัสดีเพื่อนๆชาวเซเว่นไนท์นะฮะอยู่กับผม kimojung นะครับวันนี้วันจันทร์นะฮะก็ใกล้จะปิดแล้วนะฮะสำหรับ arena ประจำสัปดาห์นี้นะครับ ก็ตอนนี้เกาะอยู่ประมาณ 4,900 กว่าๆนะเป็นบางคนคงเลิกตีไปแล้วแต่เป็นผม kimojung ผมไม่เลิกตีจะตีจนกุญแจสุดท้ายนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาตี arena กันสัก5แมตช์แล้วกันนะครับ มาดูว่าผลงานจะเป็นยังไงบ้างนะครับอยากได้สัก 3-2 นะตอนนี้เรื่องทีมของคนอื่นเนี่ยมันส่องไม่ได้อยู่นะครับเลยไม่สามารถจะวิเคราะห์อะไรให้ได้นะครับ ตอนนี้ top 50 อยู่ประมาณนี้แล้ว 5,700 นะฮะอาทิตย์นี้ก็จัดว่าสูงอยู่นะครับ คะแนนผมตอนนี้ในอันดับเพื่อนโอ้โห หลุดไปไหนวะเนี่ย แล้วกูจะเก่งไปไหนวะเนี่ย นะฮะอยู่28เลยนะ เดี๋ยวไปดูกันละกันนะครับ5แมตช์นะว่าเป็นไงบ้างนะครับก็ยังคงใช้เป็น 3-2 นะฮะใช้เป็น Undead เกิดตายเกิดแล้วก็เป็นตัว damage นะครับ การติดสถานะดอกแรกนั่นเองนะฮะไปลุยกันครับ
Silence arrives.
โอ้โหมาถึงเจอ 5,000 สบาย คุณสตรอมจีดนะฮะ ทางโลมา1ดอกก่อนนะจัดไปฮะกลางสู้ครับโอ้ไม่ยอมกันเลยทีเดียวฟาดกลับเหมือนกันนะฮะจิ้มคืนนะ เอสบอกไม่รู้อีโดอีเนโดนอีกแล้วกูสตันไปครับ เนียนๆ โอ้โห กระโดดสับกระบาลภาคก็ไม่ทันเลยทีเดียว ดูดี้โดนไปครึ่งหลอดครับโอ้โหหนักหนัก ยังไม่หนึ่งครับ โอ้โหประดับรัวๆมาก ไปครับลบโล่ไปครับโดนสวนมาครับจิ้มคืนครับ โอ้โหเจ๊มาว่ะ ใจเย็น โอ้โหโดนรัวๆเหลือรูดี้ตัวเดียว เอสตายหายอีก ที่ไอรีนซ้ำครับไอรีนเกิด คืนหน่อย ขอคืนนิดนึงโอ้ เวียนหัวอีกต่างหาก แต่โอมาครับ คิวเฮียแล้ว นี่มันคิวเฮียแล้วออกเร่งเทิร์นทันที
The
แทโอตรงข้ามโดนเร่ง turn ไปครับ โอ้โดนเร่งกลับครับเอสมาฮะ หายเป็นแถบเลย แล้ว turn หมดทันทีครับสวยที่หมาย ติดตาบออยู่นะฮะยังวืดนะครับแต่คิดว่าพลิกเกมยากแล้วนะครับ เหลือตะกี้พลังฮะลิงก็ยังไม่เกิดเลยด้วยนะ โดนจิ้มเรียบร้อย เคลียร์ไม่ไหวครับโดนลุมเดี๋ยวลิงเกิดมาลุมอีก แล้วเขามีรูดี้อยู่นะครับ โยมาฮะตายเลยไหม เฮ้ยโหดร้ายเหลือเกินนะฮะ บาย ตาย เปิดไม่สวยอีกแล้ว ยังไงวะเนี่ยจะต่ำกว่า 4,900 เอานะฮะ อยู่สบายไม่ชอบฮะชอบมาลุ้นนะฮะ โอ้โหโดลินจังฮะคือแรงชิบหาย โอ้โหตายไปหนึ่งตัว กี่พลังบอกจัดไป สวนมาอีกฮะโอ้โหตาบอดเลยฮะ เอ็ดจัดให้กวาดหน่อยเล่นลบโล่รูดี้ไป ตรงข้ามมีตุ้มนะ damage ไม่โดนนะฮะ พี่กีไปเกิดฮะ แอโอบอกขอโชว์บ้างลิงตายไหม เรียบร้อยฮะลิงฮะ จัดเดอะดีมชิบหาย มีพลังกู โอ้โหแถมเอสผมอีก แถมไอรีนผมอีก งานงอกโดนสลับแผนนี่ฮะ เรียกได้ว่าโดนเป็นชุดเลยนะ อย่ามาจัดเดอะดีมอีกรอบนะ เคลียร์ไปก่อนนี้ เสียว ไปกินพิษไปครับโหไม่แน่เหมือนกันมีโอกาสชนะฮะ มีโอกาสชนะฮะเพราะลิงเกิดไปแล้วครับโหแต่เคลียร์เอสยังไม่ได้โดนเร่ง turn เลยชิบหาย นิดเดียวเท่านั้นเองนะฮะ เมื่อกี้ถ้าเคลียร์เอสได้ก่อนไม่โดนเร่ง turn แล้วนะฮะ อย่างเซ็ง ไม่เป็นไรครับยังไม่เสียเปรียบครับ สวนไป โหไม่ตายรูดี้กลางโลกโอเค เดี๋ยวเราจะโดน2 รุม 1นะครับ เขาจะเหลือรูดี้ กับลิงเราเหลือรูดี้อย่างเดียวนะฮะ สวนไป เออหือกระแทกขี้ จิ้มไปจิ้มรูดี้ไป โหไปจิ้มลิงว่ะ เอาฮะเอาฮะเอาฮะติดนะโอ้ดีผม ไม่เป็นรองชาติใดในโลก โอ้ยังไม่ตายยังไม่ตาย เขี่ย เรียบร้อยฮะ 1-1ฮะเอาฮะโอ้หายใจคล่องขึ้นมานิด กลัวจบคลิปมันจะตกไปต่ำกว่า 4,900 ฮะเพราะเวลามันจะหมดแล้วด้วยนะ แมตช์ที่3ครับโหเจอคนในกิลครับคุณเอเซกินั่นเองนะฮะมาแรงมากครับ สายโป้ 4-1 มาแล้วฮะ กลางโลกก่อนนะครับ กีพลัง ใจเย็นโอ้โดนเปิดมาสวยฮะ โดนไปสามศพ มึนไป3ตัวนะฮะโอ้แล้วโป้ควงซ้ำฮะ ไม่เป็นไรไอรินเกิดไอรินเกิดมาช่วยกันหน่อย นี่สวนไปหนึ่งที กีมากีกลับไม่โกง กีเรามันไม่ตันดิ เซ็ง ปึ๊บ ทะลุบัฟมาครับโอ้เอสตายนี่ฮะงี้ โดนอย่างแรงอ่ะ ไปสวนไป ตันไปโป้โอ้โหโป้แม่งไม่ติด ชิบหาย โอ้โดนเร่ง turn เลย งานงอกแล้ว skill หมด เพราะว่าแทโอมึนหัวอยู่ ต้องลุ้นแทโอตายแล้วเกิดมาเร่ง turn นะครับตอนนี้ มา ตายแน่นอนมาเร่ง turn ฟันฟรีไปก่อน ฟันฟรีตามด้วยเร่ง turn ไปหนึ่งตัวก่อน เฮียโดนแทโอเขาเร่ง turn ไหมเนี่ยโอเคติดอัมพาต ต้องอย่างนี้ ต้องจังซีเอา เป็น step เลย
The
เวลาเจอคนในกิวจะมีพลังแฝงนะครับ โป้ กูดาวเร่ง turn จะกลับมาหรือยังฮะคิวยังไม่หมดเลยฮะ โหเสียวเหมือนกันนะ กินครั้งไปฮะ เอาฮะอุ้ยขออีกช็อตขออีกช็อต ขออีกช็อตขออีกช็อต ขออีกช็อตก่อน โอเคเสียวถ้าโป้มันกลับมาเร่ง turn ได้เงิบเลยนะ โอ้ยติดพอดีฮะโชคดีฮะ เฮ้ยกว่าจะชนะ
Witness.
2-1ครับมาฮะอีก2แมตช์ฮะ จบสวยๆไหมจบสัก 5,000 หรือเปล่า
Arrive.
หลังจากนั้นแรกเปิดแพ้นะครับ เจอคุณตีนะฮะเดี๋ยวเป็นหัวเล่นทีมลิงครับไม่ใส่ลูดี้ใช่ไหม เล่นลิงเจฟไม่มีลูดี้ใช่ไหมบางสิครับ มันบางครับ โอ้โหกีพลังผมไปหวานอย่างเร็ว มันบางแต่ว่าดีตรงว่าไม่เขาจะไม่เสียเวลากลางโล่นะครับ เป่ามาครับโอ้ย รุนแรงรุนแรงใช่ไหม รุนแรงใช่ไหม นี่เกิดมาเร่ง turn เลยโคตรเทพ ยังกับ auto switch เรียบร้อยฮะแมตช์นี้น่าจะเรียบร้อย เอาวะ ทีนี้บอกตรงๆผมไม่ค่อยได้กดเลยหน้าเลยพอดีงานเยอะๆหน่อยนะ กดน้อยกว่าทุกอาทิตย์อ่ะ แต้มก็เลยไม่ดีเท่าที่ควรนะฮะปกติจบประมาณ 5,100 5,200 ทุกอาทิตย์ แบบไม่ต้องลุ้นนะ 3-1 ครับเอาฮะชนะแมตช์สุดท้ายน่าจะจบ 5,000 นะครับโอ้อาจจะไม่ 5,000 อาจจะ 49999 นะ เดี๋ยวมาดูกันแล้วกันนะฮะอาจจะจบเลขสวยหน่อย เปิดสวยครับ เปิดสวยฮะ skill มาครับ เอสหายครับไอรีนหายครึ่งหนึ่งฮะ โอ้เอสหายนี่เขาเบาลงมาเยอะครับ แต่ไอรีนก็ยังตายอยู่ดีครับ กลางโล่ครับโอ้มีโอกาสให้เขาตีหนึ่ง skill ครับ มาแล้วฮะเจช็อตหมู่ครับ นี่ของแท้ต้องจิ้มเบลโลน ไอรีนผมหายไปแล้วครับ โอ้โหแถมเอสผมอีก ชิบหายออก skill นี้ แล้วออกไซโป้เจริญพร แล้วโดนสวนฟรีเลยฮะ โอ้ยโป้ยังเหลือ skill เร่ง turn นะ แล้วกันครั้งแม่งเหลือโคตรเยอะ stun ไปแล้วกัน stun ไป stun ไป stun ไปเถอะโอ้โหไม่ stun ว่ะชิบหายแล้วจะโดนเร่ง turn ฮะ โอเคฮะโอ้ยรอดรอดรอดเหลือแทโอฮะตอนนี้ โดนเร่งแล้วฮะไม่เป็นไรฮะผมเหลือแทโออีกก๊อกสองแล้ว แทโอแทโอรูดี้ก็ได้มา skill ไหนก็ได้ โอ้ยรูดี้ตายเปล่า ยังฮะโอเคฮะ โอ้ยแต่ตายฮะต้อง skill บนฮะ โอ้ไปออก skill ล่างฮะโอ้ให้ลุ้นอีก ชิบหาย อย่าติดสถานะ โอเคออกเร่ง turn เร่ง turn เร่ง turn ดีวะ โอ้ให้ลุ้นตั้งหลายดาบ กระโดดฟันกันอยู่นั่นนะฮะ เรียบร้อยโอ้โหปิดสวยฮะจบไป 4-1 นะ 5,000 พอดีครับโอ้โหได้ตามเป้านะฮะ ไงก็ขอบคุณมากนะฮะสำหรับการติดตามนะครับแล้วเจอกันใหม่ได้คลิปหน้านะหวังว่าคลิปนี้คงจะแก้ภาพกลับมาเป็น720ได้แล้วนะฮะคลิปที่แล้วมันหลุดไปเป็น360ยังไงขออภัยด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะฮะแล้วก็กดไลค์แฟนเพจได้ด้วยนะครับ รวมถึง เติมเงินภายในเกม Seven Knights นะฮะก็ติดต่อได้ทางเพจหลักนะครับเจอกันครับผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ